สวัสดีค่ะทุกคนเด็กๆทุกคนที่น่ารักนะคะ วันนี้นะเรามีการแสดงสำหรับ ทีก้าน้องเลมอนและก็น้องโรซ่าค่ะ เชิญตบมือหน่อยนะคะ ปรบมือเลยค่ะ เก่งมากจ้า วันนี้เรามีละคร เรื่อง นางฟ้ากับเจ้าชายนะคะ พอการแสดงจบลงนะเดี๋ยวคุณครูจะถามคำถาม ว่า นางฟ้ากับเจ้าชายเนี่ย เป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวถามนะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะห้ามคุยนะถ้าคุยเมื่อไหร่นะครูนะ ให้ออกจากนอกห้องเลยนะเอาไหม ไม่เอาค่ะค่ะหนูไม่เอาค่ะโอเคนะมาเอาชีทมาก่อนเนาะ เชิญปรบมือให้ทีก้าเลมอนและโรซ่าหน่อยค่ะ แนะนำตัวกันเลยนะคะลูก เดี๋ยวครูอัดวิดีโอไว้ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้กัน สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าเด็กหญิงทีก้า บอกสิคะ อายุ4 ขวบ อยู่อนุบาล 1/0 ค่ะ สวัสดีฮะผมเลมอน สวัสดีครับผมเด็กชายเลมอนผมอายุ4 ขวบเอ้ย4 ขวบไม่ได้กระดกลิ้น ตื่นเต้นจังเลยโอ้ยใจตึ๊บตึ๊บตึ๊บตับตึ๊บตึ๊บตับ ผมอยู่อนุบาล 1/0 ครับ <laughs> ตบมือค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงโรซ่า อายุ4 ขวบอยู่อนุบาล 1/0 ค่ะ วันนี้นะคะน้องทีก้าเนี่ยเป็น อะไรเอ่ย เป็นแฟรี่ค่ะ <laughs> ส่วนน้องเลมอนนะคะเป็นอะไรเอ่ย เป็นคนหล่อครับโอ้ยอะไรน้องเลมอนเป็นอะไร ผมเป็นเจ้าชายครับแล้วน้องโรซ่าค่ะปิดหน้าปิดตาใหญ่เลยหนูไม่ได้ปิดหน้าปิดตาค่ะหนูเป็นต้นไม้ อ๋อจ้า น้องโรซ่าหนูได้เป็นอะไรเอ่ย ได้เป็นต้นไม้ค่ะ จริงๆฉันได้เป็นต้นไม้แล้วเดลซ่าได้เป็นนางฟ้านะแต่ว่า อยู่ดีๆฉันก็ได้เป็นที่สงสัยครูเลือกให้ มาจะเริ่มการแสดงเลยนะเดี๋ยวครูเป็นมังกรก่อน แป๊บนึงนะเดี๋ยวครูขอสวมใส่เสื้อ โอเคอ่ะเริ่มการแสดงค่ะเริ่มการแสดงค่ะ อ้าวบทล่ะคะบทคนอ่านอยู่ไหนเอ่ย เขาไม่มาฮะ นั้นใครจะอ่านบทได้บ้างอ่ะน้อง เลยนะน้องเลยนะ นาน่าค่ะโอเคนาน่าอ่านบทเป็น narrator ให้หน่อยนะคะค่ะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนานมากเลย มีนางฟ้าสุดสวยคนหนึ่ง ลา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  เสียงเพี้ยนที่สุด และมีเจ้าชายเลมอน มา ได้ยินเสียงเพลง ลาลาลา เอ๊ะเสียงเพลงนั้นมันเพี้ยนดีจังเลยอ่ะฉันชอบมาก เสียงมาจากไหนนะ เจ้าชายเลมอนนั้นก็เดินตามหาเสียง ว่าเสียงไพเราะเพี้ยนเพี้ยน นั้นมาจากไหน ลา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  แล้วมังกรก็ปรากฏขึ้น ว้าว้า สิ่งนี้จัง นางฟ้าเห็นเข้าก็ตกใจ อ้า นั่นมังกร อ้า ว้าว มังกรพุ่งไฟ อ้า ทันใดนั้น เจ้าชายเลมอน ก็มา ต่อสู้กับมังกร ไม่เป็นไรเป็นห่วงนะนางฟ้าเจ้าน้อย ฮ่า เทนไฟเทน ฮัวฮัวฮัวโอ้นินจาฮัว ว้า ฮ่าฮ่า หลังจากนั้น เจ้าชายเลมอนก็ทำการต่อสู้กับมังกร วู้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  จนมังกรได้หายตัวไป แล้วนางฟ้าทีก้า ก็มีดีใจอย่างมีความสุข ขอบใจมากๆเลยนะว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอคะท่าน ฉันชื่อว่า เจ้าชายเรมอน อ๋อเจ้าชายเรมอนเหรอจ๊ะดิฉันชื่อว่านางฟ้าทีก้าค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยฉันเอาไว้ ช่วยเรื่องอะไรอะครับคุณช่วยฉันเอาไว้อะค่ะ โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับแต่จริงๆฉันก็ช่วยตัวเองด้วยนะ โอ้ยเลมอนอย่าพูดอย่างนั้นสิมันเป็นบทไม่ใช่บทละครนะ แล้วนางฟ้าก็ถาม กับเจ้าชายว่า นี่ นายอยากได้อะไร ถ้ามีขอพรหนึ่งข้อ นายอยากได้อะไรเหรอ ฉันเหรอ ไม่มีจริงหรอกมั้ง ถ้านายอยากได้อะไรน่ะแค่ขอพรมาหนึ่งอย่างเดี๋ยวฉันทำให้ ฉันแค่อยากได้ถ้วยรางวัลน่ะ เจ้าชายพูดอย่างนี้ โอ้มันเล็กก็เกยเพียง นี่ไงจ๊ะเจ้าชายน้อย นี่ ว้าว ว้าวฉันได้ถ้วยรางวัลแล้วอ่ะ อันนี้ตอบแทนที่นายน่ะช่วยฉันกับมังกรตัวนั้นเอาไว้ โอ้ขอบใจนะ ไม่เป็นไรขอบใจเธอเหมือนกัน จบแล้วค่ะ มาเก่งมากเลยนะ คุณครูไม่ชมหนูเลยอะค่ะ โอ้ยหนูเก่งมากหนูยืนเป็นต้นไม้ได้นิ่งมากเลยอะลูกเก่งมากเก่งมากอะ หนูน่าจะร้อนแล้ว <laughs> มานั่งที่ค่ะทุกคนมานะเก็บพ็อปใส่ไว้ในนี้นะลูก มานั่งที่ค่ะนั่งที่เร็วๆนะ นี่น้องนานะเล่นบทได้ดีมาก เดี๋ยวครูจะใส่มันก่อนเอาไว้ <laughs> คือครูเก็บเปลี่ยนนะ <laughs> เดี๋ยวคุณครูจะถามเด็กๆนะว่า เจ้าชายคนนั้นเนี่ยเจ้าชายเลมอนเนี่ย เป็นคนดีหรือไม่อย่างไรนะคะใครตอบได้จับมือจับหัวคะจับหัวไว้นะ3 2 1ยกมือวู้ หนูค่ะ นางฮาน่า เจ้าชายเขาดียังไงเจ้าชายเลมอน เขาช่วยเหลือคนเขาเป็นฮีโร่เขาช่วยเหลือนางฟ้าเขาฆ่ามังกรเขาต่อสู้มังกรค่ะเขาเป็นฮีโร่ เก่งมากจ้า แล้วนางฟ้าล่ะเป็นยังไง เขาตอบแทนบุญคุณ กับเจ้าชายเลมอนค่ะเพราะว่าเจ้าชายเลมอนเนี่ย สู้มังกรเขาช่วยชีวิตนางฟ้านางฟ้าก็เลยตอบแทนถ้วยรางวัลให้อะค่ะ เก่งมากจ้ะ แล้วใครรู้บ้างว่าเรื่องนี้เรื่องชื่ออะไร ชื่อว่าเรื่องต้นไม้ยืนนิ่งเมื่อยขาไปเลยค่ะ โอ้ยโรซ่า ครูรู้ว่าหนูเมื่อยขานะ อ๋อตรงคุณครูที่หลังเอาบทอื่นได้ไหมหนูไม่อยากเป็นต้นไม้แล้วค่ะ ได้ อ่ะเรื่องนี้เนี่ยชื่อว่าเรื่องอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง หนูค่ะเรื่องอะไรเอ่ย ชื่อว่าเรื่อง เจ้าชายที่แสนดีและนางฟ้าสุดสวยค่ะ เก่งมากจ้าหนู ชื่อเรื่องอาจจะยาวไปไหนเนาะ ตอนนี้คุณลืมไปนะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองต้องมารับส่งเลย ไม่ใช่รับส่งสิมารับเด็ก เด็กๆพ่อแม่ผู้ปกครองมารับกันเต็มแล้ว เอ๋แม่ทำไมชิก้าไม่ออกมาเลยคะ เอ๋ลูกฉันน่ะโอ้ยน้องฉันเนี่ยทำไมนานแล้วเลย <laughs> คือไม่ชมตอนนี้คลิปน่าจะต้องลาไปก่อนนะคะนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ โอ้ยดูเวลากลายเป็นกี่โมงไม่รู้ เด็กๆพ่อแม่ผู้ปกครองมารับแล้วนะคะเก็บของกลับบ้านเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูนะคะไปหาพี่ก่อนนะคะจ้าสุดจ้า